เราอยู่กันที่ บ้านหนังดี เอ็ม วี เพลินนะคะที่กำลังสร้าง ค่ะวันนี้น้องสตางค์นะคะพาเพื่อนๆมาถ่ายเพลง แก้มเจ้าอ่องต่องนะคะ อันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังในการถ่ายกันค่ะ จะเป็นยังไงตามมาดูเลย ตอนนี้เราไปที่ไหนกันคะ ไปที่บ้านหลังมา เราอยู่กันที่ บ้านหนังดี เอ็ม วี เพลินนะคะที่กำลังสร้าง
เออโอเคหันหน้ามาที่นี่
เราพาเดินทัวร์กันนะคะ ไปเดินทัวร์กันเลยครับ
โอเคครับอาทิตย์กันนิดนึง แกม เอ๋ โอ้
ไม่วะ อุ้ย
ไปไปได้มาวันนี้ไปเฮ็ดงานสุมนอนนั่นนี่ไปลุกไปไปเฮ็ดงานไปบางนี้บางนี้ไป ลุก
ไปไปเด็กน้อยเล่นก่อนเด็กน้อยเล่นก่อน
ลุกไปบางนี้
ไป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 
อ่าพ่อใส่หนานิดนึงไป
โอ้ ได้บ่ได้ ไปยกไปเร็วๆเร็ว
แกมมาเฮ็ดหนาเฮ็ดตา
มันแล้วไป
งบอีก
ไปเป้าไปมันแล้วอยู่
โอ้ยไม่รู้วะไม่บอไม่บอเออไม่บอไม่บอ
เอินตา
ตาตาอยู่คนมาคนมาตา
ยังไม่ใกล้หลานนี่พ่อพูดอะไรล่ะ
เอ๊ะ
มาเรียนเรียนนั่นนะ
ไปใส่
โอ้เห็นว่าไม่ขี่รถมาคันสีดำ
สร้างไปใส่นอ
ท่านคือนั่นแหละแม่
มาแล้วอยู่หาสร้าง
ไปย่างเข้าไปย่างเข้าไป
มา สวัสดีจ้าเป็นจังไดเนาะสร้างเฮ็ดงานหอดใจแล้ว
ที่ขึ้นชั้นสองแล้วครับ
โอ้
โอเค ทั้งที่แล้วแล้วแล้ว
ค่ะ
ไปเลย
สตางค์มาไหมลูก มาสร้างเข้าไปเบิ่งชั้นสองแม่
ผีมา
ไปแม่ไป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 มึงเด้อจะไปก่อนเด้อมึงเด้อ
ยิ้ม ยิ้มจำยิ้ม
ได้ลานมองหน้าต่างมองเพิ่นเฮ็ดมองใดล่ะสร้าง
ไปตังไปตัง
ห้องยานี่ก็ห้องดินมันสิมีหน้าต่างแล้วนี่
ไม่ยังล่ะลูก
จริงๆข้างบนนะพ่อ
เออเออระวังเด้อ
หาคุยกับพ่อต่อ
ก่อนเด้อมึง
ตรงนี้ก็สิใส่
ไปก่อนเด้อ
เนาะ
Okay.
ตังมาตังมา
โปรแกรม
ฮะ
เหนื่อยบอ
โอ้ยเอ๋เก่ามาแซวเลยเลย ยิ้มมองงากันตะก้อนถึงจะนึง
เฮ้ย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 ไม่ยังดอกเข้าไปกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเฮ็ดหาเฮ็ด
ตังมาตังมา
ป้าอิงป้าขึ้นมาชั้นสองป้า
โตขึ้นมา
โผล่ขึ้นมาแล้วก็เอ้ย ไปไปยังนั้นไปไปดิ ลองมองกล้องมองกล้องเลย ยิ้มเลยแกม
เข้ามาสิ จุ๊บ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  เชียงแล
โอ้ คนมันมีหางนิ้มด้วย มันมีหางนิ้ม ดู
โอ้ยเปียกเอ้ย
ไป บ้านใหม่ของพี่โปรแกรมครับ
ว้าว
นี่ครับทุกคน บ้านในในบ้านที่ที่ของโปรแกรมครับกำลังกำลังเสร็จแล้วครับ ไม่เหลืออีกห้าเดือนครับกำลังเสร็จครับ ห้าเดือนครับ อันนี้คือห้องหนังดีเพลินครับตรงตรงตรงไปแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับ ตรงนี้คือ นี่ครับเรามาหลบครับ แหง
เดี๋ยวเราสิพาไป
ใครเห็นบ้าง
ดูอันเบื้องหลังการถ่ายทำกันนะครับ
Okay.
ไป มามามา ก็เลยสักมึงว่าไป
ไปเร็วๆขนไปเร็ว
ไปไป
หันหันหน้ามาพี่น้ำแน่บ้างโอ้ยอย่าหันด่ากันเลย
ไปบักนั่นมามา
มารอบสองหันหน้าหันหันหน้ามาหาตีหน่อยเด้อ เออเบิ้ง
ไปไปไป
เออย่างอ้อมหันหน้าพี่เออเชื่อละเชื่อ ไปไปแกมไป สีหน้ามันปกติ
โอ้ยเมื่อยเมื่อย
เออเอาหูอะไรแล้ว
เดี๋ยวไปไปไปสู้
หัวเราะไปดิครับ ใส่กำมาเลยใส่กำ
จัดการมาเลย มายังมาอู่งาน
มาไหม
มายังมายัง
ลูกพี่คือกันเลยเฮ้ยลูกอะไรเบิ้งเบิ้งสีงานนะ โอ้
เออโชว์กำเลย อ่ะยางยางมาหาคนนั้นไปยางมาหาคนนั้นก่อน
โอ้
ยกขึ้นยกขึ้นเป็นกล้ามยกขึ้นขึ้นหน้ากล้ามเลย
ไม่ขนามือพี่เลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แก้วแก้ว
เอาอีกเอาอีกเช่อีก
เอาเลย
หัวเราะหัวเราะพ่อหัวเราะพ่อ หัวเราะเอาอีกเอาอีก ยู
ตำหนิกระจอก
ขาเก๋ลูกพี่เขายกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตำหนิกระจอก
ไปไปโอ้ยมาเอ้ยหัวเราะหัวเราะแกมหัวเราะเขา
ไปไปไป
เฮ้ย
มันมันตัวเขาลูกพี่
อืมสุด
ไปไปไป
ไปใส่วะกัน
เออ
ไปใส่วะ
เถือกแล้ว
ไปใส่วะ
ไป
ไปไปไป
มันหูนะว่าห้องสีมาบอกมัน
ไปไปไป
มันสีแบบมัน
ขึ้นมาแกม นั่งลงนั่งลงนั่งลง
มันสิว่าเป็นเหรียญบาทซื้อเฮามวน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 
เออ ไปไปไป
อะไรตี
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ โอเค
ตัง กินมะม่วงอยู่อ่ะ
โอ้
เฮ้ยมานี่มาตังให้เจอเป็นบ่
เป็นเป็นเป็น
ไปไปเดี๋ยวไปดูทางคุณไป
พร้อมหรือยัง
พร้อม
เริ่มเลย
ลูกพี่สู้เขาเด้อ
เฮ็ด
อืม ตีซ้ำแล้ว
เอาหัวเราะหัวเราะทุกคนหัวเราะ เอากินเล็กกินเล็กมาเนี่ย
เอ๊ะคิบัต โปรแกรมเรากลับกันเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบาย
แกมยิ้มตามยิ้มตาม